สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Trendy Me เทรนด์นี้พี่รู้ รายการที่จะอัปเดตข่าวแล้วก็เกาะติดกระแสฮอตฮิตนั่นเองค่ะ ยังไม่ทันหายปวดหัวนะคะกับโรคโควิด สิบเก้า ก็มีโรคระบาดใหม่เข้ามาอีกแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ติดตามอัปเดตข่าวสารเนี่ยก็อาจจะพอรู้เรื่องโรคฝีดาษลิงกันมาบ้างนะคะ แต่ว่าโรคฝีดาษลิงเนี่ยจะมีความอันตรายแค่ไหนนะคะ น่ากลัวเท่ากับโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับโรคฝีดาษลิงค่ะ ความอันตรายของมันนะคะ แล้วก็วิธีการป้องกันและรับมือค่ะ โรคไข้ฝีดาษลิงนะคะ หรือว่าโรคไข้ทรพิษลิงเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสค่ะ ที่มีชื่อว่า Orthopox ไวรัสนั่นเอง ซึ่งเป็นไวรัสนะคะ กลุ่มเดียวกับโรคอิสุกอิสัย จะออกผื่นนะคะ ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ แต่ว่าโรคไข้ฝีดาษลิงเนี่ยจะมีความรุนแรงมากกว่าค่ะ แล้วก็ตามชื่อเลยนะคะ โรคไข้ฝีดาษลิงเนี่ยแน่นอนว่าการแพร่ระบาดเนี่ยต้องมาจากลิงแน่นอนใช่ไหมคะ แต่ว่านอกจากนั้นค่ะยังเป็นพวกสัตว์ที่มีฟันแทะนะคะ สัตว์เหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะเกิดการแพร่กระจายของโรคได้เหมือนกัน พวกหนูหรือว่ากระรอกต่างๆนะคะ และทวีปแรกค่ะที่เกิดการแพร่ระบาดเนี่ยก็คือทวีปแอฟริกานั่นเอง และตอนนี้นะคะเขาก็ได้จัดให้เป็นโรคท้องถิ่นไปแล้วเรียบร้อยค่ะ อาการของโรคฝีดาษลิงนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยเราจะเหมือนรู้สึกว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาเลยค่ะ คนที่ได้รับเชื้อนะคะ ก็จะรู้สึกปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะคะ แล้วก็ปวดเมื่อยตามร่างกายต่างๆ เหมือนไข้หวัดธรรมดาเลย แต่หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีอาการอ่อนเพลียค่ะ แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองโต แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับโรคนี้แล้วเนี่ยหลังจากที่ไข้ลดลงแล้วนะคะ อาการทางผิวหนังเนี่ยจะเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ โดยที่พิงค์แบบรู้สึกประหลาดมากๆเลย ปกติเราจะมีแบบผื่นขึ้นตามตัวใช่ไหมคะแต่ว่าโรคนี้นะคะ ผื่นขึ้นที่แรกเนี่ยก็คือบนใบหน้าค่ะ แล้วเขาก็จะลามไปตามร่างกายต่างๆนะคะ และเกิดการอักเสบ แล้วก็เป็นตุ่มเป็นหนองขึ้นนั่นเองนะคะ โรคฝีดาษลิงเนี่ยสามารถติดต่อนะคะ ทางละอองฝอยนะคะ ทางการหายใจ ทางเลือด ทางน้ำลาย แล้วก็ทางสารคัดหลั่งนั่นเองค่ะ แต่จะพูดว่าคนอย่างเราๆนะคะ ไม่มีภูมิคุ้มกัน ไม่มีภูมิต้านทานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแบบนี้ก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่ปลูกฝีนะคะ สามารถป้องกันได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ แต่ว่านะคะ ประเทศไทยเนี่ยได้ยกเลิกการปลูกฝีไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีพศสองห้าสองสาม นะคะ พูดง่ายๆก็คือจะต้องเป็นคนที่มีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะเรียกได้ว่ามีภูมิคุ้มกันนั่นเอง แต่ว่าโรคฝีดาษลิงนะคะ อาการอาจจะไม่รุนแรงมากในผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็สามารถหายเองได้ โดยหมอนะคะจะจ่ายยาต้านเชื้อไวรัสให้ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าโรคฝีดาษลิงเนี่ยติดต่อผ่านทางละอองฝอยต่างๆน้ำลายต่างๆนะคะสำหรับการป้องกันและรับมือโรคฝีดาษลิงนะคะอย่างแรกเลยค่ะคือการใช้ช้อนกลางนะคะในการรับประทานอาหารหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสารคัดหลั่งนะคะแล้วก็อย่าลืมป้องกันนะคะเวลามีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะและมาถึงคำถามนะคะที่ทุกคนอาจจะอยากรู้ค่ะว่าโรคฝีดาษลิงนะคะมีความรุนแรงเท่ากับโควิด สิบเก้า ไหมนะคะตอนนี้ค่ะทางองค์กร ซี ดี ซี นะคะหรือว่า Center for Disease Control and Prevention นะคะเขาได้ออกมาประกาศแล้วค่ะว่าเป็นภาวะฉุกเฉินสำหรับโรคฝีดาษลิงนะคะแล้วก็ควรเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะโดยตอนนี้นะคะเขาบอกว่าโรคฝีดาษลิงเนี่ยแพร่ไปแล้วนะคะห้าสิบเก้าประเทศทั่วโลกและตอนนี้มีผู้ติดเชื้อกว่า หกพัน คนแล้วค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาออกมาบอกค่ะว่าโรคฝีดาษลิงนะคะอาจจะไม่รุนแรงแล้วก็น่ากลัวเท่ากับโควิด สิบเก้า ค่ะเพราะว่ามีวิธีการติดเชื้อนะคะที่มันยากกว่าแต่จริงๆแล้วก็น่ากังวลใจไม่น้อยนะคะถ้าสัตว์ที่มีฟันแทะต่างๆนะคะติดเชื้อจำนวนมากเนี่ยเชื้อนะคะก็จะแพร่กระจายไปในธรรมชาติไปสู่สัตว์อื่นนะคะแล้วก็อาจจะมาสู่คนได้ค่ะเรียกได้ว่ายังต้องเฝ้าระวังต่อไปกันในระยะยาวนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็มั่นใจในระดับหนึ่งแล้วนะคะว่าโรคนี้เนี่ยป้องกันได้ง่ายค่ะแต่ว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะถ้าอยากติดตามเทรนด์ใหม่ๆนะคะอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจอย่าลืมกด subscribe กับ Trendy Me ค่ะ